อันนี้ทดลองอบจริงก่อนส่งลูกค้า บาทอันนี้ตัวเลขขึ้นถึงห้าสิบห้านาที หนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีแต่เดี๋ยวอีกสัก ยี่สิบนาที มันจะลดตามตัวเลขจริง ทดลองถ้ากรณีไฟดับ พอไฟมาเครื่องก็จะเปิด ทำงานต่อเนื่อง ตอนนี้เกิดลูกค้าเปิดฝาเช็คหรือว่าเติมผ้าเครื่องจะหยุด แต่พอปิดฝาเครื่องก็จะทำงานต่อ สามวินาที เดี๋ยวใกล้ๆจบเรามาดู เวลาผ่านไป ครึ่งชั่วโมงกว่า เวลาเครื่องซักเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงสิบนาที ตอนนี้เวลาที่กล่องเหลือเหลือห้านาที เวลาเครื่องลดลงมาเหลือยี่สิบหกนาที แสดงว่าผ้าเนี่ยมีความชื้นสูง ลองเปิดดู ผ้าปูเนี่ย แห้งแล้วแต่ว่า ผ้านวมยัง ร้อน ยังไม่แห้ง เดี๋ยวเราจะ ลองหยอดต่อเวลา สักหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวมาดู ขณะนี้เวลาที่กล่องเหลือ หนึ่งนาทีเวลาที่เครื่องเหลือเก้านาทีอ่ะเราลองเปิดดูสิ
ลองเปิดดู
อ่ะเป็นไงบ้าง
จะมีเป็น ผ้านวมกับผ้าขนหนู
แห้งไหม ดูผ้าหนาๆแห้งไหม
ตอนนี้ผ้าหนาๆนะคะ ผ้าหนาๆแห้งแล้ว
อ่าผ้าหนาแห้งแห้งแต่เวลายังเหลือแสดงว่าความชื้นยังไม่หมด
แห้งแห้งแล้วค่ะ
อ่าลองปิดใส่เอาเอาให้มันให้เวลาของเครื่องหมดเลย
แห้งแล้วร้อน ร้อนจี๋เลย
อืม เพราะมันยังเหลือเก้านาที ตอนนี้เครื่องมันเริ่มนับถอยหลังอ่ะเราลองต่อดูว่ามันจะจบ เอาให้มันจบโปรแกรมของเครื่องซักเครื่องอบไปเลย แสดงว่าเซ็นเซอร์มันยังจับความชื้นอยู่แต่ว่าเรารู้สึกมันแห้ง
แห้งสนิทเลย
นี่คือปริมาณผ้าที่อบ หนึ่งตะกร้าเต็มๆ